อเมริกาช่วงไหน
โอ้ ภายในปีนี้
ใช่
<laughs> มันตอบยากเราบอกช่วงไหนก็ภายในปีนี้แหละ คือเราวางแผน
ก็ตอนแรกเราวางแผนว่าอยากไปเดือน5แต่ว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหรืออาจจะเป็นแบบนั้นตามที่ตั้งใจไว้ก็รอดูว่าแบบตอนจบเราจะตัดสินใจเป็นยังไงเพราะว่างานเยอะนะคะพี่เนยก็ต้องลงตาราง
ใช่
ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวถามคำถามไหมคำถามเราไปไหน
ได้ โอเค ตอนนี้เราตอบคำถามมาเยอะแล้วนะคะได้เวลาถึงช่วงให้ทุกคนแจกของหน่อยถึงช่วงแจกของ โอเค
แจกของ
อันนี้จะมีใครรู้ไหมถ้านี้รู้คือต้องดูคลิปแกะกล่องเท่านั้นถึงจะรู้
อ้าวแต่หนูก็พูดอย่างนั้นมันคงก็ได้ยิน
ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินหนูกระซิบ
กระซิบไมโครโฟนนี้มันได้ยินครับ
อ๋อเหรอ
ได้ยินทุกคำ
โอเค แบรนด์เนมชิ้นแรกของเอวาคือยี่ห้ออะไร
โอ้แล้วอันนี้ใครตอบก่อนแพลตฟอร์มไหน YouTube Facebook หรือ
ใช่
TikTok อันไหนครับหนู
อ่ะ Facebook
โอเค แบรนด์เนมชิ้นแรกของเอวาในชีวิตเลยเหรอ
ใช่
ถ้าอยากรู้ต้องดูคลิปที่เพิ่งอัพมาไม่นาน
แบรนด์เนมชิ้นแรกของเอวาคือยี่ห้ออะไรนะคะ อยากรู้ว่ามีใครตอบ
โอ้นี่คำถามที่ยากใครที่ได้ใครที่ตอบ YouTube มันมีคนตอบทุกแต่ว่ารอบนี้คือ
ใช่แต่รอบนี้คือให้ Facebook นะคะเดี๋ยว
Facebook
YouTube รอบต่อไปอะไร Dior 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 ไม่ใช่
Dior ไม่ใช่
Dior ไม่ใช่ Coach เอ้ยมีคนถูก Balenciaga
ชื่ออะไรครับ
ถูก เพน P-ENTSG นะคะ
PENTS
ยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเก็บก่อน
เก่งมากเลย
อ๋อ เดี๋ยวพี่ต้องเก็บก่อนไม่งั้นมันจะหาย
เดี๋ยวอันต่อไปเป็น YouTube
โอเคได้แล้วแคปแล้วเรียบร้อย โอเคหนูถามคำถามต่ออันนี้สำหรับ YouTube
ได้เอาอะไรที่ทุกคนไม่รู้ดีกว่าแป๊บนึงขอคิดก่อน โอเคแป๊บนึง
YouTube ใช่ไหม
ใช่อันนี้สำหรับ YouTube นะคะทุกคนชาว YouTube ทุกคน YouTube ทุกคน YouTuber ช่วย YouTuber ชาว YouTube ทุกคนคำถามก็คือว่า คิดก่อน พี่น้องเอวามีกี่คน
โอ้โหง่าย
พี่น้องเอวามีกี่คนและอย่าลืมนะคะผู้ชนะนะคะอย่าลืม add line at มี at ด้วยนะ @sunfloweva นะคะ
ฮะเอ้ยตอบแล้วสวัสฮันสเวก
สวัสดีโอ้
รัวเลยสี่คนสี่คนสี่คน
รัวเลย สี่คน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 นั่งมาสี่คนนั่งมาสี่คนนั่งมาสี่คนได้สี่คนยังมีอีกเอาจริงๆเราจะเล่นแบบรัวๆเลยเอาคำถามอะไรดีเกี่ยวกับช่องหนูนี่แหละเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ดู
สี่ เอ้ย ฮะ
โอเคแอดมิ
โหตอบรัวเลย
นแคปใช่เพราะมันพิมพ์ง่ายแอดมินแคปแล้วใช่ไหมคะ
แต่เขาแคปทันไหม ได้แล้ว
โอเค โห อะไรดีนะ
อันนี้ชอบ TikTok ไหมคนใน TikTok
ใช่อันนี้สำหรับคนใน TikTok นะคะ
โอเคคนใน TikTok คนแรกที่ตอบ
โอเค
คำถามคืออะไรครับหนู
เฮ้ยรายการแรกที่ไปออกเนี่ย
ให้หนูกระซิบอะไรทุกคนได้ยินเลย
ออกไม่ได้มันได้ยินเลยเอาใหม่ โอเคคลิปแรกของเอวาชื่อคลิปว่าอะไร
โอ้ใน YouTube เลย
คลิปแรกของเอวาใน
คลิปแรก
YouTube ชื่อคลิปว่าอะไร
เดี๋ยวพี่จะเปิดให้แอดมินดู
อันนี้สำหรับใน TikTok นะคะ
นี่มันคือนี้ โอเค
สำหรับใน TikTok นะคนที่คอมเมนต์คนแรกนะคะแอดมิน2คนที่น่ารักของเราน้องเตยนะคะแล้วก็น้องซีเกมดูอยู่
เดี๋ยวการที่หนูถามพี่ขออนุญาตกินข้าวเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นแบบตี 5แล้วก็ถ่ายทั้งวันกลางแดดแล้วก็ตอนนี้พี่จะตายเลยขอกินก่อนได้ไหมขณะที่หนูถาม
ได้
โอเค
ค่ะมีคนตอบถูกแล้ว
อะไรนะคะ
มีคนตอบถูกแล้วค่ะ
มีคนตอบถูกแล้ว
ว่า
ทะลิกา .p
ยินดีด้วยนะคะน้องชลิกา .p ได้รับโปสเตอร์เอวา Limited Edition โดยที่จะมีลายเซ็นของเอวาและพี่เนทอยู่บนโปสเตอร์เลย เราเข้ามากินตรงนี้ไหมอ่ะให้ทุกคนดูเรากินข้าว ฮะ บอกได้ปะ
ไม่ได้
พี่เนทไม่ได้กินข้าวค่ะทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่เนทออกไปตด แต่เขาเกรงใจไมค์นี้เพราะไมค์นี้ดีมากเสียงคุณภาพดีกว่าทุกคนได้ยินนะคะแต่สงสารชัปปี้มากชัปปี้ต้องได้กลิ่นเต็มๆ จะบอกว่า
มา โอ้โห ลูกพูดขนาดนั้น
ไม่ให้ซีเกมแกะให้ก่อนก็ได้ค่ะซีเกมครับแกะให้ได้ไหมคะ
พี่แกก็ได้ขณะที่เราคุย
โอเคคำถามต่อไปคำนี้จะเป็นหมวดหมู่แบบว่าคำถามรอบโลกนะคะ
โอ้ง่าย เดี๋ยวพี่ถามได้
อันนี้จะเป็นคำถามรอบโลกเลยอันนี้ดีกว่าหนูไม่รู้หนูพูดมั่วๆเลยแล้วกัน
ไม่เดี๋ยว
ประเทศที่เล็กที่สุด
ยัง
อะไร
แอดมินต้องรู้คำตอบไม่งั้นพวกเขาจะไม่รู้ใครตอบถูก
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า
แล้วแอดมินจะรู้คำตอบได้ไงหนูต้องเดินไปบอกไหม
หนูจะ
อ๋อรู้แล้วหนูไลน์ไปหาเกมเอ้ยไม่ใช่ใช่ในกลุ่มช็อตครับเกม
อ่า
เราลงในนี้เพราะมันใกล้ดี
โอเคนี่
โอเค
ขณะที่ออนไลน์
จะกินข้าวไปด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนี่เราทำ ASMR เลยมากินข้าวไปพร้อมกับเราเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวแล้วเราหิว
วันนี้เรากินอะไรครับ
แล้วก็เลยจะขออนุญาตกิน
เรากินหมู
วันนี้เรากินหมูนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้นะแต่รู้ไหมว่าหมูมีโปรตีนเยอะมากหลายคนจะคิดว่าไก่มีโปรตีนเยอะนะแต่จริงๆหมูมีโปรตีนเยอะและอันนี้มันน้อยนะคะจะได้โปรตีนเต็มๆเลย
เกาหลี อันนี้ของหนู อันนี้ของพี่ โอเคจะถามคำถามอะไรบ้าง
โอเคถามคำถามแล้วนะคะ
หนูถามคำถามนั้นไม่ได้ว่าประเทศไหนเล็กสุด หนูเมื่อกี้หนูกระซิบมันมีคนตอบถูกไปแล้วหลายคนเห็นไหม
เอา จริงเหรอ
แค่กระซิบทุกคนได้ทุกคำพูด
<laughs> โอเคเอาใหม่
มันต่อหนูห้ามกระซิบอะไรเลยไมโครโฟนมันได้ยินหมด
รู้แล้ว
ต้องส่งคำตอบให้แอน
เอ้ยอันนี้เดี๋ยวนี้ อันนี้นะทุกคนจะช็อกนะเพราะหนูเพิ่งรู้ข้อมูลนี้ตอนเที่ยงแล้วหนูช็อกกับข่าวนี้มากเลย
โอเค ว้าว รู้ รู้เลย ก็กำลังส่งให้แอดมินนะครับ
ผู้หญิงที่เด็กที่สุดในโลกที่ท้องคือใครและเขาชื่อว่าอะไรและเขาท้องตอนอายุเท่าไหร่
หนู
ตูส่งไปแล้วนี่ไงซีเกม
ส่งคำ ไม่หนูส่งคำถามให้เขาหนูต้องส่งคำตอบให้เขา
Then why don't you tell me?
<laughs> ได้ นี่โอ้นี่คือคำถามที่ยากมาก
ใช่แต่หนูเชื่อว่าทุกคนจะหาได้ <laughs> หนูขอข้าวด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ โยนมาเลย
ขอชื่อด้วยนะคะไม่เอาผู้หญิงที่เด็กที่สุดในโลกที่ท้องที่ตั้งครรภ์อายุเท่าไหร่และชื่อว่าอะไร
โอ้ยมีคนนี้บอกว่า
มีใน YouTube ตอบถูกค่ะ
อันนี้ มี
อ๋อเอ้ยคนนี้ก็ถูก
ไม่ใช่แต่อันนั้นไม่ใช่คนแรก
บอกชื่อด้วยและบอกอายุด้วย
ใช่ นี่แหละคนแรก
เขาไม่ได้ชื่อนี้เขาเขียนไม่เต็ม
เหรอ
ใช่ต้องเต็มด้วย คนนี้
โอเคคน
เป๊ะเลย
อันหนึ่ง
จะบอกว่าคนผู้หญิงที่ท้องนะคะ morning แล้วไม่ได้พูดด้วยว่าช่องทางไหนไม่เป็นไรก็
เขาอยู่
YouTube ก่อนก็ช่อง
ใช่มันมีคนใน Facebook ด้วย นี่ไงมันดิล่า
ใช่ทุกคนช็อกป้าท้องตอนอายุ5ขวบเท่ากับต้องมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ก่อน5ขวบกับ17วันชัปปี้นี่เรื่องจริงนะ ช็อกป้าอายุ5ขวบ17วันอะท้องแล้วคลอดลูกด้วยนะคือผู้หญิงคนแรกที่คลอดลูกไม่ใช่แค่ท้องนะ
โห โอเค
5ขวบยังกินขี้มูกตัวเองอยู่เลย หนูยังแบบกัดเล็บขบเท้าตัวเองมาเล่นแล้วนั่นก็เกินไปคำถามต่อไปแดดดีคิดหนูจะไปเอาน้ำจิ้ม
<laughs> ได้ เอานี้ก่อน
ไม่ใช่
ไม่ต้องทำคำถาม เดี๋ยวเพื่อให้หนูกินผีจะ
เล่นกีตาร์ให้ทุกคนฟังแล้วถ้าอยากคุยอะไรก็จัดคอมเมนต์แล้วเราก็จะยิ้มให้
ได้ หนูก็กินไปเรื่อยๆ
โอ้มันดีจังเลยเหมือนอยู่คาเฟ่เลยอันนี้เราก็อยู่ด้วยกันยาวๆใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะก็มากินข้าวไปด้วยกันเลยในวันนี้นี่คือครั้งแรกเลยนะที่เรากินข้าวโชว์ในไลฟ์อะ
แต่ต้อง ใช่
จริงๆเอวากับพี่เนทนี่คือจะให้ดูชีวิตประจำวันของเราเลยก็คือจะประมาณนี้เลยนะเอวากับพี่เนทไม่ได้นั่งดีแบบนี้นะจะบอกก่อนเราจะนั่งที่พื้น
ใช่นั่งที่พื้น
แล้วเราจะมีโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะเล็กเท่านี้แหละสี่เหลี่ยมเราก็จะนั่งกินกัน
เหมือนที่อยู่ญี่ปุ่น
ใช่แบบนั้นบนพรม
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะนั่งกินด้วยกัน แบบนี้ทุกเที่ยงเลย ทุกมื้อ
ใช่
แต่ว่าอาหารก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บางทีก็กินไก่ทอดบางทีก็กินหมู บางทีก็กิน healthy
บางครั้งก็กินไม่ healthy
อ่ะเอาอย่างนี้ใครอยากให้พี่เนทเล่นเพลงอะไร ก่อนที่จะถามคำถามต่อ ให้พี่เนทเล่นเพลงอะไร คอมเมนต์มาดูว่าเดี๋ยวนี้จะเล่นได้เปล่า
เอาเป็นนี้ไหม
อ๋อหนูชอบเพลงนี้
แต่พี่เล่นไม่ได้
รู้ไหมว่าเพลงชื่ออะไร Tango I See the Lights
ใช่
นี่ A Y A S M R
เอา เพลงที่รู้เอาเพลงที่รู้
แล้วหนูอยากรู้ว่าถ้าหนูเคี้ยวเขาจะได้ยินป่ะ
ไม่น่าได้ยินเพราะว่า
ก็เพลินดีนะไลฟ์นี้ ไม่รู้ใครดูอยู่บ้างตอนนี้แต่รู้ว่าสนุก
I know you love me, I know you care. You shout whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and I will never, ever, ever be apart.
อืม
Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends, what are you saying? Said there's another look right in my eye. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, I thought you'd always be mine.
Baby วู้
For you, I can do whatever.
หล่อด้วยเล่น เล่นกีฬาเก่งเล่นดนตรีเก่ง
Hey! สนุกสนุก And I can't believe we're here together. I wanna play it cool and losing you. I'll buy you anything, I'll buy you any ring, and I'm in pieces. Baby, kiss me, and you'll break me till you shake me from this bad dream. And we're going down, down, down. And I just can't believe my first love will be around. Baby, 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 no lie. Baby, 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 no like baby, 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 oh, I thought you'd always be mine. Baby, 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 no like baby, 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 no, baby, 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 oh, I thought you'd always be mine. เฮ้ย มีคนขอ
เออดูขอเพลงขอเพลง
I'm yours จาก Jason Mraz โอ้เพลงนี้ได้เลยโอเค ได้อยู่
อืม
เพิ่มมันนิดนึงให้มันสูงขึ้น
อืม
โอเค ได้แล้ว โอเค พร้อม หนูข้าวอร่อยไหม
พร้อม อะไร
ดีเลย นี่ 2 ทุ่ม
เดี๋ยวได้กินนะเดี๋ยวหนูเล่นอูคูเลเล่ให้ทุกคนฟัง
ได้ เล่นธรรมดาดีกว่า โอเค พร้อม ขอโทษครับ ผมไม่ได้เล่นกีตาร์มาเป็นโคตรนานเลย แต่ก็เล่นเล่นก็เล่นเลย
แต่ก็เล่นเพราะอยู่ดีอะ
ได้แล้วนี้ ได้
Let's get people watching.
Well, you dumped on me, you bet I felt it. Tried to be chill, but you're so hot that I melted. Fell right through the cracks. Now I'm trying to get back.
I'm trying to get back.
Before the cool down run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. Reckon it's again my turn to win some and learn
Reckon it's my turn to win some, learn some.
some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Do do do. Hey, yeah, yeah. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, so I drew a new face and I laughed. Guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities. Just go with the season, it's what we aim to do.
Our name is love.
Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. Cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Bra-bum, jubba-bum, day. Do ba do do ba do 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 do. Hey, yeah, yeah, yeah.
เดี๋ยวให้พี่ชาร์ปร้อง แต่เราก็กิน เดี๋ยวให้ชาร์ปปี้ร้องไหมเราก็กิน เออชาร์ปปี้มาร้องเลยวู้
บอกขอให้ชาร์ปร้องดวงเดือนหน่อย
เอ
อ่
อ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
า อ่า
ไม่โดนนี่ร้อง
เพลงลิขสิทธิ์
แน่ใจเหรอ
ได้
เลยโอ้โห
นี่คือสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็คือเราเล่นเกมเยอะๆถามคำถามไปเยอะนี่ต้องพักกินข้าว
ใช่ค่ะ เราก็จะอยู่ด้วยกันกับทุกคนถึงตี 5ของวันนี้ ถึงพรุ่งนี้
ฮะฮะ
ฮะ
อ่าฮะ
ก็24 ชั่วโมงไง
อ่า
24ไลฟ์24 ชั่วโมง
โอ้ไลฟ์ที่ช่วงตายเลยนะ
ไลฟ์24 ชั่วโมงไม่ใช่ต้อง 1 ทุ่มครึ่ง
วู้
6:40ของพรุ่งนี้
หรือ เอานี้ไหม
เนี่ยเรากินแน่แล้วให้พี่ชาฟูบอกเออเราเล่นเอ
ได้เอาอีกเพลงหนึ่งเอาอีกเพลงชาบเตรียมตัวแล้วก็ชาบ
ออีกเพลงหนึ่ง ชาปี้เตรียมร้องเพลงนะสัก3 เพลง
เพลงอะไรก็ได้ที่ชาบอยากเล่น
เออไม่ได้ ไม่อยากคุยเลยไม่ได้
หรือคุณจะเล่น
ผมจะเล่นอีกเพลงหนึ่งก็จากนั้นให้ชาบเล่น
โอเค จัดไป
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวหนูขยับข้างหน้านิดนึง
เอาทิชชู่หน่อย
ได้ เฮ้บเอาทิชชู่ก่อนโอเคเอานี้ อ่าฮะโอเค ได้ละพร้อมไหม เอาสิ ใช่ไหมไม่เล่นมาโอเค
เพลงอะไรเด็ดดี
ได้ได้ได้ขอเพิ่มให้มันสูงขึ้นนิดนึง นะ ได้ ได้ไหมได้ My head's stuck in the clouds. She begs me to come down, says boy, quit fooling around. Don't tell her I love the view from up here. Warm sun, wind in my ear. Ba-da-dum, da-da-dum, dum, ba-da-dum, bum, bum. We may only have tonight till the morning sun. You're mine, all mine. Play the music low,
No, I like this song.
sway to the rhythm of love. Ba-dum bum bum. My heart beats like a drum, guitar beat to the drum, a beautiful song to be sung. She's got blue eyes deep like the sea, roll back when she's laughing at me. She rises up like the high แล้วผมลืมที่ร้อง
เนื้อร้อง
We may only have tonight till the morning sun. You're mine, all mine. Play the music low, sway to the rhythm of love. Ba-dum bum bum. เออ พอละ
Bravo, bravo.
นี่ นิ้วจะตายเลยครับโคตรเจ็บผมไม่ได้เล่น
เดี๋ยวต้องแอคหล่อก่อน
มาเป็น ปีสองปีมั้งเจ็บมาก
แต่ต้องแอคหล่อก่อนคือ
ต้องแอคโลคือ
ต้องทำไม่เจ็บต้องทำไม่เจ็บหนึ่ง
ไม่โอ้โหอันนี้มันเจ็บมากดูนิ้วดูนิ้วเจ็บมาก
ไม่ไหวโอ้ขีดเลยอะฮัปโป้
ใช่ มาครับโป โอเคชาร์ป
โอ้โห
ให้ชาร์ปมาโชว์เลยครับนี่คือช่วง
เดี๋ยวเราจะปล่อยช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกนะคะก็คือ
ใช่
ช่วงโฆษณา
ชาปี้เอ
ที่เป็นช่วงพักโฆษณา
อยากให้ชาปี้เล่นเพลงอะไร
ใช่ ชาร์ปมานั่งตรงนี้
โอเค
ชาร์ปจะโชว์เดี๋ยวมันจะนั่งข้างหน้า
จะไม่สามารถส่งให้ได้แล้วก็จะถูกสละสิทธิ์ไปเลย
แต่ คุณต้องส่งหลักฐานว่าคุณคือเจ้าของบัญชีนั้น ไม่งั้นเราจะไม่ส่งให้
ใช่ก็คือถ่ายหน้าแอคได้เลย
ใช่ครับ
ถ่ายหน้าแบบ screenshot ปุ๊บว่าแบบนี่คือ Account TikTok นะคะ
ใช่
แล้วก็เหมือนเดิมถ้าอยากได้แมนลี่ก็สามารถ Line @manlyshop นะคะซื้อสกินแคร์ของพี่เนทได้จริงๆก็ไม่ได้อยากมาขายวันนี้นะคะแต่ว่าเขาก็คือ tie-in แล้วเรียบร้อยโดยที่ไม่รู้เลยเพิ่งเห็นว่าหลังคอมมีทำแบบเงียบๆนะ
อ่า
ไม่รู้อะไรเลยนะแล้วก็แบบทุกคนเฮ้ยนี่ไม่ใช่ไลฟ์แมนลี่ เราไลฟ์แมนลี่ไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นสกินแคร์ดีๆสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงจะซื้อให้แฟนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มันก่อนจะปิดคลิปนี้ก็อยากให้ daddy ขอบคุณแฟนคลับของ daddy ทุกคน
ไม่สิ่งแรกต้องบอกว่าขอเสียงดังๆตบมือให้เอวาอีกครั้งหนึงเพราะเขาเพิ่งถึง1 ล้าน subscribe
ให้ บ้านก็ตบมือให้ที่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ภูมิใจภูมิใจเลยครับภูมิใจจริงๆ และเหตุผลที่ออนไลน์วันนี้เพื่อฉลอง 1 ล้าน
ใช่
sub ของเอวา
เพราะเราไม่อยากฉลองแค่สองคนเราอยากให้แฟนคลับอยู่ในวันสำคัญของเราในวันนี้ด้วยก็เลยทำแล้วตอนนี้ก็มีทีมงานที่อยู่ด้วยเหมือนกันในตอนนี้ด้วย
ใช่ ใช่
ก็อยากให้รู้ว่าทุกคนก็คือเห็นความสำคัญของแฟนคลับมากๆเลย
ใช่ แล้วก็ที่ทุกคนถามเมื่อไรจะโดดร่มก็คือเร็วๆนี้นะครับ มันใช้เวลาเพราะเรายังจะโดดในที่สวยงามที่สุดในโลก
ใช
เพราะฉะนั้นรอไปก่อน
่
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทางน้องช่อง
ใช่
Sunflow เอวาช่อง My m a n e t และทุกช่องในทีมงาน ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้เราที่คอมเมนต์ที่กดไลค์ที่ให้คำแนะนำดีๆ ที่แบบ มันไม่มีแฟนคลับก็เราจะไม่มีวันนี้ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคน
ใช่
และต้องขอบคุณน้องที่เข้ามาในชีวิตของพี่ครับ ที่ให้พี่มีความสุขมากๆ
อยากให้รีวิวดีกว่าว่าตั้งแต่หนูมีหนูในชีวิตมันเปลี่ยนยังไง daddy บ้างหนูไม่เคยถามหนูอยากรู้ แล้วหนูเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนก็อยากรู้แบบ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้เจอกัน แล้วแบบเราเจอกันเดือนเมษาที่เราได้คุยกันจริงก็คือที่ภูเก็ตอยากรู้ว่า daddy รู้สึกยังไงบ้าง
เอาตอบสั้นตอบเข้าประเด็น ให้กระชับ
เออ
คือมันว่าเติมเต็มซึ่งกันและกัน
อือหือ
หนูช่วยเติม ในช่วง ในสิ่งที่พี่ขาดในชีวิต และบางอย่างก็ไม่รู้ว่าขาดเลย พอเจอแล้วมันคือแบบเติมเต็มเลยเป็นความสุขของพี่ครับหนู
อืม
รักกันคู่
<laughs> Love you
อืม
<laughs> ก็ของหนูบอกไปแล้วหนูต้องพูดอีกไหมไม่ต้องแล้วเนาะพูดไปแล้วว่า daddy เติมเต็มยังไงบ้าง
ได้ได้แต่ว่านี่แหละ3 ทุ่มแล้วพอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยเป็นคนตรงแบบพี่เนทเป็นคนตรงต่อเวลามากๆนะคะไม่ว่าจะทำอะไรจะต้องไปก่อนเวลาไม่ก็ตรงเวลาไม่เขาจะเครียดมากเพราะตอนเด็กๆพี่เนทบอกว่าแต่ก่อนถ้าไม่ตรงเวลาจะทำยังไงครูเขาจะให้ถือ
โดนดุ
กลอง
ใช่ ต้องออกกำลังกายหนักต้องใจ โอเคกรุ๊ปนี่ส่งหัวใจให้ครับ
ส่งหัวใจให้ทุกคนนะคะ
โอเค
แคปไว้ได้
ขอบคุณมาก ๆเลย
กับไลฟ์ครั้งแรกของเราสองคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับ1 ล้าน sub ด้วยเป้าหมายต่อไปเราก็จะต้องไป2 ล้าน sub กันต่อนะคะ ขอบคุณที่เดินทางมากับเอวาจนถึงจุดนี้ด้วย แล้วก็อยากให้เอวาทำอะไร2 ล้าน sub ก็ช่วยคิดหน่อยเพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆว่าอะไรที่มันจะยิ่งใหญ่กว่าการกระโดดร่มได้ ก็จะทำไม่รู้อะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางอย่าง แล้วก็ให้แฟนคลับมาร่วมสนุกด้วย หรือบริจาคอะไรไม่แน่ใจนะคะ ก็ตอนนี้ปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขก็ขอให้ปี 2023 เป็นปีที่ดีของทุกคน มีแต่รอยยิ้มและความสุข
ใช่ครับ
แล้วก็ดูคลิปพวกเราก็มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ
บายบา
I love you big much เหมือนเดิม
ย
บ๊ายบาย